ไตรรงค์ธงไทยปลิวไสวสวยงามสง่า สีแดงคือชาติ สีขาวศาสนา น้ำเงินหมายว่าพระมหากษัตริย์ไทย พระมหากษัตริย์ไทย สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้เราพบกันในหน่วยของเรารักประเทศไทย เด็กๆรู้ไหมคะว่าสัญลักษณ์ความเป็นไทยของเราดูได้จากอะไรเป็นอันดับแรก ถ้าใครตอบถูกเดี๋ยวมีรางวัล แต่คุณเนรู้ว่าเด็กๆตอบได้อยู่ ก็คือธงชาติไทยนี่เองที่เป็นสัญลักษณ์บ่งบอกความเป็นไทย ความเป็นไทยของเราไม่เคยตกเป็นเมืองขึ้นของชนชาติใด เด็กๆสังเกตได้นะคะ ธงชาติใดที่มีรูปดาวอยู่ในธงชาติ ชนชาตินั้นเคยตกเป็นเมืองขึ้นของชนชาติอื่น แต่ประเทศไทยของเราไม่เคยตกเป็นเมืองขึ้นของชนชาติใด จงภูมิใจในความเป็นไทยของพวกเราทุกคนนะคะ ในสัปดาห์นี้ คุณเนจะเรียนให้เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับ ประเทศไทยของเรา สัญลักษณ์ของประเทศไทยของเรา การแต่งกายของคนไทยเรา การทักทายของคนไทยเรา อาหารของคนไทยเรา มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูใบงานใบแรกของเรากันนะคะ ใบงานใบแรกของเราเลย จะเป็นรูปธงชาติค่ะ ธงชาติของเราประกอบไปด้วย สีทั้งหมดกี่สี ทั้งหมด 3 สี จริงๆแล้วแต่เดิมเนี่ยธงชาติเนี่ยเขาเรียกว่าธงไตรรงค์ก็คือธง3สีนั่นเอง สีอะไรอยู่ด้านบน สีอะไรอยู่ด้านล่าง สีอะไรอยู่ตรงกลาง สีนั้นมีกี่ริ้ว สีแดงมีกี่ริ้ว สีขาวมีกี่ริ้ว เด็กๆลองสังเกตดู เสร็จแล้วก็ระบายสีให้ครูเนะดูด้วยนะคะ ใบงานใบที่2ของเราจะเป็นรูปเด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงใส่ชุดผ้าไทย ยืนอยู่เด็ก2คนเนี้ยแต่งกายด้วยแบบไทยๆของเรา เด็กๆทุกคนจะได้แต่งกายแบบไทยๆเสมอในทุกวันพฤหัสนะคะ เวลาเรามาโรงเรียนของเรา เวลามาเรียนที่ศูนย์เด็กเล็ก เด็กๆก็จะได้ใส่ จะเห็นได้ว่าชุดผ้าไทยของเรานั้นมีหลากหลาย แล้วแต่เด็กๆชอบเลย แล้วก็เลือกใส่มา เด็กๆเขียนตามรอยปะนะคะ ของคำว่าชาย ของคำว่าหญิง เสร็จแล้วระบายสีภาพให้สวยงามนะคะ ใบงานใบต่อไปค่ะ เป็นรูปเด็กชายกับเด็กหญิงยืนอยู่ สองคนนี้เขากำลังกล่าวคำทักทายเรา เด็กผู้หญิงกล่าวคำทักทายว่า สวัสดีค่ะ เด็กผู้ชายกล่าวคำทักทายว่า สวัสดีครับ นี่เป็นประเพณีของคนไทย ถ้าเป็นต่างชาติเขาจะไม่ได้ทักทายด้วยคำเหล่านี้ เขาจะทักทายด้วยคำที่เป็นภาษาอังกฤษ ซึ่งเป็นภาษาสากล เป็นภาษากลางนั่นเอง เช่นคำว่า hello อย่างที่คุณเนเคยร้องเป็นเพลงให้เด็กๆฟังไงคะ เสร็จแล้วเด็กๆเขียนตามรอยปะ แล้วก็เขียนด้วยตัวของเด็กๆเองนะคะ ลงไปด้านล่างให้เหมือนกับตัวแรกที่เขาไปให้เป็นตัวอย่างมา เสร็จแล้วก็ระบายสีภาพค่ะ ใบงานใบต่อไปของเรา นอกจากคำที่เราใช้ทักทายแล้วเรายังมีคำที่ใช้กล่าวขอบคุณ คนที่ช่วยเหลือเรา คนที่ให้ของเรา คนที่ดูแลเรา คนที่ ให้การอุปการะเลี้ยงดูเรา หรือว่าเขามีเมตตาต่อเรานั่นเอง ผู้หญิงก็จะใช้คำว่าขอบคุณค่ะ ผู้ชายใช้คำว่าขอบคุณครับ ต่อมาอีกหนึ่งคำก็คือคำที่เราใช้บ่อยๆเลยสำหรับเด็กๆก็จะใช้บ่อย เช่นเวลาเราเล่นกับเพื่อน เราไม่ได้ตั้งใจจะทำให้เพื่อนเจ็บ แต่ว่าเพื่อนเจ็บ เราก็ไม่รู้จักกล่าวคำว่าขอโทษ ต่างๆ เด็กผู้ชายใช้คำว่าขอโทษครับ เด็กผู้หญิงใช้คำว่าขอโทษค่ะ เด็กๆเขียนตามรอยปะเสร็จแล้วก็เขียนตามตัวอย่างที่เขาให้มา แล้วเด็กๆก็ระบายสีให้สวยงามนะคะ ใบงานใบต่อไปเป็นรูปคุณยายอยู่กับหลานชายและหลานสาวสองคนนี้เขาเป็นหลานของคุณยาย คุณยายกำลังฝึกเด็กสองคนนี้ให้ทานอาหารทานขนมไทย ขนมที่อยู่ในถาดของคุณยาย มีข้าวต้มมัด มีตะโก้ มีขนมสอดไส้ เอ๊ะ ทำไมคุณเอเรียกสอดไส้ เพราะหนูถนัดคำว่าขนมใส่ไส้ใช่ไหมคะ เรียกได้สองอย่างค่ะ เป็นคำไทยแท้ของเรานี่แหละ เป็นขนมโบราณ ขนมไทยๆของเรา มีรสชาติอร่อยด้วยเนาะ เสร็จแล้วเด็กๆอ่ะ ก็ระบายสีภาพของคุณยายกับตัวของหลานๆคุณยายให้สวยงามนะคะ ใบงานของคุณเอใบต่อไป จะเป็นใบงานเกี่ยวกับดอกไม้ประจำชาติไทยของเรา ดอกไม้ประจำชาติไทยของเราก็คือ ดอกราชพฤกษ์ซึ่งมีสีเหลือง เมื่อเด็กๆเห็นใบงานของครูเนแล้วรู้ไหมคะ ดอกไม้ยังไม่สมบูรณ์ เพราะมันมีรอยปะอยู่ ให้เด็กๆลากตามรอยปะเสร็จแล้วระบายสีค่ะ ราชพฤกษ์ก็คือดอกคูณนั่นเอง มีสีอะไรรู้ไหมคะ Yellow สีเหลืองนั่นเองค่ะ ระบายให้สวยงามนะคะ ต่อไปนะคะ ใบงานของครูเนเนี่ยเสร็จสิ้นแล้วก็จะมีหนังสือที่เป็นแบบเสริมทักษะไปให้ ให้เด็กๆทำเฉพาะหน้าที่ครูเนปั๊มวันที่นะคะ เด็กๆไม่ต้องทำเกินมา เพราะว่าเดี๋ยวเวลาโรงเรียนเปิดแล้วเราได้มาทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนๆในห้อง พร้อมๆกันค่ะ เรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะคะสำหรับในสัปดาห์นี้ ขอให้เด็กๆตั้งใจทำงานที่ครูเนให้ไปทำด้วยความตั้งใจ ภูมิใจในความเป็นไทยของเรา ภูมิใจที่เราเกิดมาเป็นคนไทยสำหรับสัปดาห์นี้ ก็ต้องขอบอกเด็กๆเกี่ยวกับเรื่องการรักษาความสะอาดป้องกันตัวเองนิดนึงเนาะ ช่วงนี้โควิดถึงจะยังไม่รุนแรงเหมือนครั้งแรกๆแล้ว แต่ว่าเราก็ยังต้องรู้จักระมัดระวังสุขภาพร่างกายของตัวเองหมั่นล้างมือบ่อยๆ ใช้เจลให้เรียบร้อย เวลาจะออกนอกบ้านก็ใช้แมสให้เรียบร้อยนะคะ เป็นห่วงและก็คิดถึงทุกคนค่ะสำหรับสัปดาห์นี้ก็ต้องสวัสดีค่ะ